สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดู ช่างออดทำเตียงครับ นี่ครับ วันนี้ขึ้นด้วยกันสองหลังครับ ช่างออดนี่เคยขึ้นทีเดียวสี่หลังนะครับ มาแล้วครับ แล้วก็สามหลังสี่หลังครับ วันนี้สองหลังครับ นี่ครับ เป็นเตียงขนาด 6 ฟุตครับ เป็นเตียงหัวแคปซูลครับ ลักษณะของเตียงก็ด้านหัวก็สูงเมตร 10 เซนครับ ด้านท้ายก็สูงประมาณ 47 เซนครับ นี่ครับ เตียงของเรานี่ก็จะต่างกับเตียงที่อื่นครับ เพราะว่าเราจะใช้ความหนาของท้ายนี่ประมาณเกือบ 10 เซนนะครับเพื่อนๆ ความใหญ่ก็ประมาณเกือบ 9 นิ้วครับ เนี่ยครับเสา4คูณ4ครับ ผนังข้างก็ 7 นิ้วครับ นะครับ พื้นเตียงแบ่งออกเป็น 3 แผ่นครับ แผ่นละ 61 เซนครึ่งครับ ความยาวของพื้นเตียงก็ 2 เมตรครับ ความกว้างของเตียงครับ เท่ากับที่นอน 6 ฟุตครับ ประมาณเมตร 85 เซนครับ หัวเตียงก็ประมาณ 6 นิ้วครับเนี่ยครับ แต่งแล้วก็อาจจะเหลือประมาณ 5 นิ้วครึ่งครับเพื่อนๆ นี่ครับ สวยงามครับฝีมือของลุงออดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ชมครับ สวัสดีครับ